บางครั้ง สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราหนัก ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น แต่เป็นวิธีที่เราคิดกับมัน โลกใบเดิม ปัญหาเดิมๆ แต่ถ้าใจเรามีมุมมองใหม่ ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้ การคิดบวกไม่ใช่การมองโลกสวยเกินจริง แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่ยังดี แม้ในวันที่แย่ คือการบอกตัวเองว่า ฉันยังไหว แม้ใจจะเหนื่อย คือการเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ แม้ตอนนี้จะยังมืดมน เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้เราคิดบวกมากขึ้น เริ่มวันด้วยคำขอบคุณ แทนที่จะตื่นมาแล้วบ่นลองบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ มีโอกาสอีกหนึ่งวันคำว่าขอบคุณเล็กๆทำให้ใจเราเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เลือกอยู่กับคนที่ให้พลังบวกคำพูดจากคนรอบตัวส่งผลกับใจเรามากกว่าที่คิด อยู่ใกล้คนที่มองเห็นแสง แม้ในความมืด แล้วคุณจะเริ่มมองเห็นมันด้วย อย่าตีความทุกอย่างในแง่ร้าย บางเรื่องไม่ต้องคิดลึกเกินไป ลองเชื่อว่า เขาไม่ได้ตั้งใจ หรือมันไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด เพราะหลายครั้งความเครียดไม่ได้มาจากเรื่องจริง แต่มาจากความคิดของเราเอง ความคิดที่ดีสร้างชีวิตที่ดี ชีวิตเราอาจไม่ได้เปลี่ยนในทันที แต่ใจเราจะเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งที่เลือกคิดบวก เริ่มได้เลย เริ่มจากความคิดเล็ก ๆ ในวันนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตที่ดีเริ่มจากใจที่ดีเสมอ